สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องมีอันจะกิน วันนี้เราจะทำคอร์นด๊อกแบบง่ายๆ ไม่ต้องผสมแป้งให้ยุ่งยากกันค่ะ จะใช้อะไรทำนั้นก่อนไปรับชม อันก็ฝากกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะใช้ขนมปังที่ตัดขอบนะคะ จะใช้แบบนุ่มค่ะ ก็ใช้กลิ้งๆแบบนี้นะคะ ให้ขนมปังเขาแบนค่ะ ถ้าไม่มีตัวกลิ้งอันนี้ก็ใช้ขวดหรืออะไรก็ได้ที่เป็นลักษณะกลมๆแบบนี้นะคะ พอเตรียมขนมปังเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมไส้กรอกกันค่ะ วันนี้อันจะใช้ไส้กรอกวุ้นเส้นนะคะ ก็เอาพลาสติกอะไรออกให้เรียบร้อยค่ะ จะใช้เป็นไส้กรอกอะไรก็ได้นะคะ เวลาที่เราหั่นไส้กรอกนะคะ ก็เผื่อเวลาที่วางขนมปังแล้วเหลือขอบๆไว้นิดนึงด้วยนะคะ ก็ลองกะดูค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำไส้กรอกมาต้ม หรือจะไปเวฟก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องต้มอย่างเดียวค่ะ พอเตรียมไส้กรอกเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาก็จะมาเตรียมไข่ไก่ค่ะ ใช้1ฟองพอนะคะ แต่ถ้าทำหลายอันก็เป็น2ฟอง3ฟองได้ค่ะ กะเอานะคะ วันนี้อันทำ3อันค่ะ ก็จะใช้ไข่แค่1ฟองค่ะ ตีให้ไข่เป็นลักษณะนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปชุบขนมปังกันค่ะ ต่อมาก็จะเป็นตัว Mozzarella Cheese นะคะ เป็น Mozzarella Cheese แผ่น พอเตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาขนมปังค่ะ ที่เรากลิ้งไว้ตั้งแต่ทีแรกนะคะ เอามาทาไข่ เอาไข่มาทาขอบๆแบบนี้ค่ะ เพราะเดี๋ยวเวลาที่เราม้วนจะได้แบบขนมปังจะได้ติดดีนะคะ วางไส้กรอกแล้วก็วางชีสค่ะ ส่วนที่เหลือตรงนี้ก็แกะแล้วก็เอาใส่เข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็ม้วนเลยค่ะ กดแน่นๆได้เลยนะคะ ที่ต้องใช้ขนมปังที่นุ่มเนี่ยค่ะ เพราะว่าเวลาที่เรากดเขาจะไม่แตกนะคะ ถ้าใช้ขนมปังที่มันไม่นุ่มอะค่ะ เวลาที่เราบีบหรือเราม้วนนะคะ เนื้อขนมปังเขาจะแตกออกมานะคะ ในส่วนของ ขอบๆตรงนี้เราก็จะพับให้มันแน่นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ กดลงไปได้เลยนะคะ ให้เขาแน่นที่สุดค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ 1 อัน พอเตรียมขนมปังครบหมดแล้วนะคะ เราก็จะเอาขนมปังมาชุบไข่ค่ะ เสร็จแล้วก็มาชุบต่อด้วยเกล็ดขนมปังนะคะ จะใช้แบบหยาบหรือแบบละเอียดก็ได้ค่ะ คลุกให้ทั่วเลยนะคะ ถ้าสะดวกใช้มือก็ใช้มือได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปทอดกันนะคะ ตั้งน้ำมันวอร์มน้ำมันให้ร้อนก่อนค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นไฟกลางค่อนไปอ่อนนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปทอดเลยค่ะ ถ้าเปิดไฟแรงเนี่ย เดี๋ยวเกล็ดขนมปังเขาจะไหม้นะคะ อย่าเปิดไฟแรงนะคะ ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ 1 อัน ก็ถ้าจะทอดครั้งต่อไปเราจะต้องกรองเอาพวกเศษขนมปังที่เหลือนะคะ เอาออกให้หมดเลยค่ะ เพราะถ้าเราไม่เอาออกในเวลาที่เราทอดมันก็จะติดกับตัวขนมปังชิ้นที่2นะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะกับคอร์นด๊อกไม่ต้องผสมแป้งค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ แค่ใช้ขนมปัง กลิ้งให้แบนแล้วก็ห่อตัวไส้กรอกที่เราชอบค่ะ ทานกับซอสมะเขือเทศหรือจะเป็น ชีสดิปนะคะ หรือจะเป็นมัสตาร์ด เป็น ซอสอะไรก็ได้ค่ะ ที่เราชอบนะคะ มายองเนสอะไรได้หมดเลยค่ะ ก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ เมนูนี้ง่ายสุดๆเลยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ